ศูนย์ความเป็นเลิศด้านค้าปลีก เป็นศูนย์ให้บริการวิชาการ แหล่งรวบรวมองค์ความรู้ และผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารจัดการธุรกิจค้าปลีก ด้วยการจัดการธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ กับบริการที่หลากหลาย ได้แก่ Public Training หลักสูตรระยะสั้น ระยะยาว สำหรับผู้ที่สนใจทั่วไป In-house Training ออกแบบและจัดหลักสูตรฝึกอบรมแก่เฉพาะองค์กร Consulting Project โครงการให้คำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาธุรกิจ Business Field Trip จัดทริปศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ Student Training ฝึกอบรมทักษะทางธุรกิจแก่นักศึกษา เพิ่มเติมองค์ความรู้โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ที่เป็นตัวจริงจากโลกธุรกิจ เพื่อพัฒนาทีมงานสู่ความเป็นมืออาชีพ